ลำดับถัดไปนะครับ ขอเรียนเชิญท่านดรณัฐวรพล รัตน์สิริวัชรบุญนะครับ ท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร กล่าวแสดงความยินดีแก่บัณฑิตที่จะเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรครั้งที่ สามสิบสี่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ
วันนี้ก็ใกล้เข้าวันพระราชพิธีที่พวกเราจะได้เป็นบัณฑิตที่สมบูรณ์ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลนะครับ ผมเองก็ขอแสดงความยินดีเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งจริงๆปีนี้มีโอกาสได้เยี่ยมเกือบทุกคณะนะตอนที่ซ้อมย่อยในระดับคณะก็ได้อวยพรกันไปบ้างแล้วนะครับ วันนี้ก็มายืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าขอให้พวกเราจงภูมิใจในการเป็นบัณฑิตของราชมงคลพระนครนะครับบัณฑิตของราชมงคลซึ่งเป็นมหาลัยที่เป็นมิ่งมงคลของพระราชาใดก็ฉันนั้นนะครับ ความสัมพันธ์ของการเป็นศิษย์อาจารย์ก็ไม่ได้จบแค่วันพระราชทานปริญญา อาจารย์ที่นี่ทุกท่านก็ยินดีที่จะเป็นที่ปรึกษาคอยให้กำลังใจคอยชี้แนะนะครับ และบ้านแห่งนี้นะครับ บ้านราชมงคลของพระนครของพวกเราก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเสมอครับ ท้ายที่สุดนี้ก็ขอ อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ ที่ทุกท่านได้นับถือได้โปรดดลบันดาลให้ท่านผ่านพิธีพระราชทานปริญญาบัตรด้วยความราบรื่นนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงและประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน
ลำดับถัดไปนะครับ ขอเรียนเชิญคุณประสิทธิ์บุญดวงประเสริฐนะครับ ท่านนายกสมาคมศิษย์เก่า มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร กล่าวแสดงความยินดีแก่บัณฑิตที่จะเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรครั้งที่ สามสิบสี่ ครับ ขอเรียนเชิญครับ
ครับก็สวัสดีนะครับท่านอาจารย์ของมหาวิทยาลัยนะครับ แล้วก็นิสิตทุกท่านนะครับ ผมก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีนะครับ กับนักศึกษาทุกท่านนะครับ ที่จบจากสถาบันแห่งนี้นะครับ ความรู้ต่างๆ ความสามารถต่างๆ ที่ทุกท่านมีเนี่ยเพียงพออย่างยิ่งในการดำเนินธุรกิจนะครับ เพียงแต่อนาคตเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าท่านแต่ละท่านในห้องนี้นะครับ จะสามารถต่อยอดองค์ความรู้ต่างๆนะครับ ที่ได้จากสถาบันอันทรงเกียรติแห่งนี้นะครับ ไปต่อยอดเพิ่มเติม ไปทำงานต่างๆ จริงๆ องค์ความรู้เนี่ยที่ได้รับในระดับปริญญาตรีนะครับ เพียงพออย่างยิ่งในการประกอบธุรกิจให้ประสบความสำเร็จ สุดท้ายครับก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณครับ
ครับและลำดับถัดไปนะครับก็จะเป็นการซักซ้อมนะครับในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรครั้งที่ สามสิบสี่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ
หันไปที่ทางด้าน นะทางด้านเสด็จท่านเมืองเข้าทางด้านซ้ายมือเรา ทำความเคารพและหันตัวตามพระองค์นะครับ เสด็จพระดำเนินผ่านณจุดใดแถวใดทำความเคารพและ ทุกคนนั่งได้เลยครับ
ขอพระราชทานกราบบังคมทูลทรงทราบฝ่าละอองพระบาท ข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทานพระราชวโรกาสนำบัณฑิตที่ได้รับพระราชทานปริญญาบัตรในวันนี้ กล่าวคำปฏิญาณว่า ข้าพระพุทธเจ้า ขอกล่าวคำปฏิญาณ ต่อหน้าพระรัตนตรัย ต่อพระพักตร์ใต้ฝ่าละอองพระบาท เคารพและปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญ จักบำเพ็ญตนเป็นพลเมืองดี สมกับเป็นผู้มีวัฒนธรรมและศีลธรรม